สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวราคากลางยางพารา ย้อนไปเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูกันว่าราคายางพาราจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบสองบาท สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม อันนี้ทรงตัวนะคะ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดบาท หกสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลาง แปดสิบสองบาท แปดสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้น สามสิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัม ส่วนราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบเก้าบาท แปดสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลาง แปดสิบสี่บาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม ส่วนราคาท้องถิ่นอยู่ที่ แปดสิบ แปดสิบเอ็ดบาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ อันนี้ก็คือราคากลางของยางพาราในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาดูยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคากลาง หกสิบหกบาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้น สอง สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบสามบาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคากลาง สามสิบสามบาท สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่ง สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาท้องถิ่น สามสิบบาท สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง สามสิบหกบาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่ง สตางค์ ราคายางท้องถิ่น สามสิบสามบาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง สี่สิบสามบาท สาม สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่ง สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาท้องถิ่น สี่สิบบาท สาม สตางค์ต่อกิโลกรัม ส่วนยางก้อนเครปนั้นนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบหกบาท สามสิบสี่ สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่ง สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาท้องถิ่น สี่สิบสามบาท สามสิบ สามสิบสี่ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และนี่ก็คือราคากลางยางพารานะคะ